ฮ่า <laughs> ตั้งชื่อแป๊บ โอเคประมาณนี้แล้วกัน ออกไงวะ โอเคเอาเพราะว่าอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเหมือนเดิมนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม American Theft 80 นะ หรือว่าหัวขโมยอเมริกันในยุค แปดสิบ นะ ใช่ ในยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นั่นแหละ ปัจจุบันเกมนี้จะเป็น demo อยู่นะ ซึ่งเป็นคนสร้างเกมเป็นค่ายเดียวกันกับ Theft Simulator นะ ก็ไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่านะ <laughs> ก็ไปเล่นกันเลย โอเค ก็เกิดเรื่องคลิปนี้นะ ก็ฝากให้ทุกคนนะเลื่อนลงไปด้านล่างนะ แล้วก็ไปกดปุ่มไลค์หนึ่งทีนะ กดติดตามหนึ่งทีนะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากๆเลยนะ ขอบคุณนะ มาแล้ว เมืองที่มืดมิด ไม่มืดดีกว่าสว่างอยู่ ทำไมสีมันดูแห้งวะ <laughs> ถูกใช่ไหม นั่นฝนใช่ไหมนั่นน่ะ จริงปะเนี่ย นี่ฝนเหรอ เฮ้ยเป็นขนมันฝนมันอย่างงี้วะ <laughs> ไม่ยาวเท่าไหร่เลย <laughs> ก็ได้ demo เนี่ยนะ
You know what I like about you, Jack?
แกรู้นะฉันชอบในตรงไหนอ่ะ
You know how to keep things off the books.
แกรู้วิธีการหลบซ่อนกฎหมายน่ะ
Try to go up the balcony. Go down that hall.
ให้ไปที่ทางเดิน ลงไปที่
The safe will be in his room.
เอ่อทางเดินหลักอะ เซฟอยู่เท่านั้น แหละ
You know what to do.
คุณรู้ว่าต้องทำยังไงใช่ไหมล่ะ พอดีผมแปลไม่ค่อยเก่งนะ อาจจะแปลได้แค่นั้นแหละ ฝีมือการแปล <laughs> ฝีปากการแปลไม่แค่นี้ พัฒนาเต็มที่แล้ว สุดๆได้แค่นี้จริง นี่คฤหาสน์หลังหนึ่งของประธานาธิบดีคนหนึ่ง ย่องมา เจอตำรวจหนึ่งคน ไม่ดิ มันเป็นแล้วยามใช่ไหมเออ <laughs> ต้องแอบมันต้องแอบกันแล้วเลยเหรอวะ <laughs> แอบเลยขนาดนั้น เข้าไปข้างใน และตามการ์ดไป ไม่คนของจอง เอ่มประตูเข้าได้ไหม อืม ไม่ได้นะ ล็อกอยู่ โอเค ช่างมันก็หน้าต่างเปิดไว้ เอ๊ะเขารอดแล้วเปล่าวะ <laughs> ก็ใช่เนาะ spacebar โดดได้ อยู่สถานะที่ passing หรือว่าบนพื้นที่นะ มีเสียงใช่ไหมนั่นคือเสียงมาเกิดผลกดย่อ เสียงเหลือครึ่งหนึ่ง และเกิดย่อในที่ที่มันไม่มีแสงก็จะไม่มีเลย ไม่สิ ไม่มีด้วยว่ะ <laughs> แล้วมันยังไม่บอกวะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ โอเค นี่มันเกมที่เป็นเกมโจรใช่ไหม ก็ต้องมีของให้หยิบนะฮะ อะไรอ่ะ กด V เพื่อเปลี่ยนมุมกล้องได้นะ ชึบปั๊บ อืม เออเอานี้ดีกว่า ชอบอีกมากกว่านะ เห็นแล้วมันรู้สึก <laughs> ปลอดภัยดี ไหนมีอะไรหยิบได้บ้างเหรอ เกมโจรมันต้องหยิบของอันนี้ไง หยิบมา หมดยัง หมดละ เออ เจออะไรมั่งตอนนี้ โอ้โห ตู้ เปิดทุกชั้นเลย ชิบหายแล้ว ดูท่าจะเหนื่อย เออ ผมว่า เข้าเถอะ เออ หยิบอะไรมาเมื่อกี้นี้ ไม่ได้ดู ใช่เถอะ ตาได้เปิดทุกตู้ด้วย ไม่เอาดีกว่า <laughs> ปล่อยของมันเสียหายไปแต่ละดีแล้ว อันนี้เปิดประตูเป็นด้านนอกได้นะ เปิด เฮ้ย ล็อกอะไรนี่เข้าในแล้ว มันต้องเปิดได้สิ เฮ้ย นี่เปิดไม่มีอะไร ของหยิบได้หยิบมา อันนี้อะไรอะ รูปภาพเหรอ กระจกหรืออะไรเนี่ยมันดำเป็นปีเลย เจอใครไหม อย่า ไก่ตัวนู้นหนึ่งตัว หนึ่งคนกาดใช้ไม่ตัวได้ไง ไงต่อ ทุบเลย
I better hide.
คนซ่อนดีกว่านะ
Wait him out.
เราเข้าออกไป ทุบเลยง่ายกว่าบ้าง <laughs> ทุบทุบเลยง่ายกว่าจริง เอาไงดี อยากทุบเข้าไปเข้าไปจะทุบด้วยวะ แบบเข้าไปแล้วสับเลยอะเอออย่าอย่าอย่าเราต้องตามตามเกมเลยดีกว่า <laughs> อย่าเดี๋ยวตาย มาแล้ว สวัสดี แม่เซ็กซี่ยังไรกัดตัวมันเอ็นวะ <laughs> ตัวมันโคเป็น เอล เอส เชียว เอาได้ยัง โอเค ให้ไปที่ห้องนอนและหาตู้เซฟนะ ของอันนี้หยิบได้ปะหยิบได้ โอเค หยิบมา มีอะไรไหมในนี้ เปิดตู้ก็ยากเลยแต่ละอย่าง มีไฟฉายปะวะ ไม่มีเหรอ มืดจังไม่หายไฟฉายเปิดหน่อยสิมีเนี่ยปุ่ม R ปุ่ม L ก็กดมาที F B R ไม่มีสักตัวสักปุ่มก็ไม่มี เดี๋ยว เมื่อกี้อะไร เดี๋ยว ผมกดอะไรไปอะ ของเต็มตัวใช่ไหมหรืออะไร อ๋อ ของเต็มนะ ไม่มีอะไร ไป ช่างมันเถอะ ของเต็มก็ไม่เป็นอะไรมาก เดี๋ยวเข้าไปวัดดูว่าทิ้งอะไรนะ อะไรอะรูปภาพใคร
A painting of himself in his bedroom?
มีรูปภาพตัวเองในห้องนอนเหรอเนี่ย ช่างเป็นคนที่อารมณ์ขันซะจริง
Must be how he gets in the mood.
ยิ้มแย้มแจ่มใสเอ้ย ใครมา หมอบลงกับพื้น หมอบอยู่ ไพ่แล้ว
You must be new here,
แกคงมาใหม่สินะ
'cause you see,
ดูสิ
this here's the mayor's house.
นี่คือบ้านของประธานาธิบดี
I bet the tour guide didn't spell that out for you.
ฉันว่าไกด์ แกคงไม่ได้บอก สินะ
But don't worry,
แต่ไม่ต้องกังวลไป
I'll set you up in the best hotel in town.
เดี๋ยวฉันจะส่งแก ไปยังโรงแรมที่ดีที่สุดในเมืองเลย
Huh. Welcome to Shady Woods, boy.
ยินดีต้อนรับสู่เชดดี้วูดไอ้หนู มาละ โรงแรมที่สุดในเมืองนะ <laughs> โรงโรงแรมในเมือง แหม โรงแรม ดีเชียร์โรงแรม เสียงใครเดินมา เสียงเดิน โคตรหนักแน่น
Caught by a small-town cop?
โดนจับโดยตำรวจกระจอกด้วยนะ
<laughs> I bet you're glad it's off the books.
รู้สึกว่าแกจะเป็นตกลงไปเยอะนะเนี่ย
Sunrise Motel,
Sunrise Motel
room two.
ห้องสอง
If you can still sneak past one lazy guard, anyway.
ถ้าเกิดแกหนีมาจาก ตำรวจงี่เง่าขี้เกียจนั่นได้แล้วนะ <laughs> คิดว่าแค่ตำรวจขี้เกียจใครสู้ไม่ได้อย่างนั้นหรือ เนี่ยไปทุบไปตอนแรกก็จบเรื่องแล้ว มาดูแลอยู่พอดีประนอม ให้ไปหากระเป๋าในห้องเก็บของ โอเค เปิดชิบฟับ use key ชิบฟับ ไข ชิบฟับ โอเคเข้าไป มีตำรวจอยู่เนาะ โอเค แต่ห้องนี้ไม่มีใครเลย ก็ดี รู้สึกมันเมาส์มันไวเปล่าวะ ก็ไม่เท่าไหร่มั้ง มีแสงนะ ถ้าเกิดมีแสงอยู่จะขึ้นแบบเต็มที่เลย ถ้ามีแสงน้อยก็จะลดลงมาหน่อยนะ โอเค นี่ไง ลดลงไป ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยว ตรงนี้เต็มอยู่คือโดนแสงอยู่เหรอ นี่คืออยู่บนที่แสงก็เลย ให้แสงผ่านเห็น เห็นแสงเต็มที่เลย โอเค มีอะไรอยู่ได้บ้าง <laughs> หยิบแล้วเหรอ อย่าเปิดประตูด้วยเดี๋ยวมีปัญหานะ โอเค ไกด์เราบอกแล้วว่าไปทางนี้นะ ห้องนี้เลย <laughs> ห้องไหนไม่รู้เลยอะห้องนี้เปล่าวะ ห้องน้ำหรือเปล่า เรามีอะไรอยู่ได้บ้าง ไม่ได้การละ ไปโจรสักทีต้องหาอะไรอยู่ได้บ้าง <laughs> ติดไม้ติดมือกลับไป มีไหม ทิชชู่ได้ไหม เอาทิชชู่กลับไปด้วย ไม่มี โอเค ไม่เป็นไร โอเค ห้องเก็บของ เปิดประตูเข้าไป โอ้โห ห้องเก็บของไม่เคยจัดแล้วมั้งเนี่ย โคตรรก อะไรไม่รู้เนี่ยจะมาหมดแล้วนี่เศษอะไรเนี่ย <laughs> นี่มันเมาเรื่องอะไรเนี่ย เศษอะไรบินอยู่ กระเป๋าอยู่ไหน เอาอยู่นี่ หยิบมา ชุบฟับ แล้วก็กุญแจ ชุบฟับ หยิบมา เป็นกุญแจของสถานีตำรวจนะ ว่าแต่ว่าที่นี่มันไม่ใช่คุกใช่ไหม มันเป็นเหมือนห้อง ที่เอาไว้ตรวจก่อนจะไปถึงคุกอะ ถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเค ไปที่ทางออกได้เลย ด้วยแอบแกล้งตำรวจ <laughs> แอบแกล้งตำรวจได้ไหม แอบล่อมันเดินออกมา อย่าด้วยว่ะเดี๋ยวจะมีปัญหานะ ไข ชุบปั๊บชุบปั๊บ ชุบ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 โอเค ออกไป โอเค วิ่งได้แล้วมั้ง เยี่ยมเลย โอเค ขันรถเราอะ อะไร ให้ไปที่บัส ไม่ ฉันอยากขับรถคันนี้อะ เฮ้ย บัสก็ได้ โอเค มาที่ bus stop ไปต่อ เช็ค เราต้องไปที่ไหนนะ Sunrise Motel ใช่ไหม ก็ที่นี่ มั้ง โอเค งั้นโคตรเท่ระบบบัส วิ่งมา เปิดประตู ลงจอด อย่างสวยงาม ปลอดภัยดี <laughs> อย่าง จี ที เอ อย่าง จี ที เอ โอเค นี่คือ Sunrise Motel นะ เป็นโรงแรม Sunrise ห้องที่สอง ห้องนั้น โอเค ไม่มีอะไร แถวนี้มีอะไรมั่ง ไม่มีอะไรเลยแฮะ โอเค ช่างมัน เข้าไป ชุบปั๊บ เดี๋ยว เข้าเลยเหรอ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว เข้ามามึงนอนเลยเหรอ โอ้โห ระบบ fast fast เวลา <laughs> ยังกับ ไอเกม อะไร theft simulator เลย เหมือนกันเป๊ะ โทรศัพท์โทรมา รับสาย
You're still on the job,
งานแกยังไม่ เสร็จนะ
but you're not gonna be able to just sneak in there again.
แกต้องกลับเข้าไปในนั้นอีกครั้ง หนึ่ง
You're gonna have to go the slow way.
ครั้งนี้ต้องช้าหน่อย
The cops have got your car on the lot.
ต้นยามันกลับจับ <laughs> มันเก็บรถแกไว้อะ
Grab it, go to Bar sixty-six.
ให้ไปที่บาร์หกสิบหก
Talk to Stacks.
คุยกับสแต็ก
He'll set you up in this town.
เขาเป็นคนใหญ่คนโตในเมืองนี้น่ะ โอ้ ยังไงวะ <laughs> เมื่อกี้อะไรมั่งมองอ่านมันก็ทันเลย เรียนหายไปเกาหน้านิดหน่อย <laughs> เขาเกาหน้าอยู่ ผ่านไปแล้ว โอเค รถเราอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวนะ รถอยู่ข้าง โอ้โห เรื่องที่นอนได้ดีมากเลย นอนข้างตำรวจเลย นี่อะไรอะ ที่จอดรถใช่ไหมโอเคจะฟับมาข้าม <laughs> เดินข้ามมาต้องโดดข้ามเอา แล้วเข้าไงชนกุญแจ เฮ้ย ชนได้ปะ <laughs> คือได้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยว ขับได้ไงเดี๋ยว <laughs> มีคันหนึ่ง เฮ้ย จี ดี เปิดประตู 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 เปิดไม่ได้ เห็นไหม โอเค ใครต่อ ทุบเลยเหรอ โดดเข้าไป โอ้โห ระบบโดด นี่เป็นเวกเตอร์เลย <laughs> เวกเตอร์ที่เคยเล่นไปเมื่อก่อนในโทรศัพท์ เป็นเวกเตอร์โดดอย่างนี้เลย interact เปิดแล้ววะชิบะว่าแต่ไม่มีคนเฝ้าเลยหรือว่าคนเฝ้าโดนเก็บไปแล้ว <laughs> โดนโดนเก็บ เข้าได้ ให้ไปที่บอลสิบหกนะ โอเคบอลสิบหกไป เออ ชนหนึ่งโครม เยี่ยมจริงๆเลย ขับรถ ขับโคตรยากอะแม่งโคตรเลี้ยวช้า โอ้ยโคตรเลี้ยวเลี้ยว drift ขนาดนี้ โอ้โห โคตรแกว่งรถจังหวะนี้ อือหืออือหือไม่จะขับอย่างยาก บอลสิบหก โอ้โห แม่งสาดเป็นงูเลย โอ้ยหนึ่งโครม เยี่ยมจริงๆ โอ้ยหนึ่งโครม แม่งไถเข้าไป ข้างทางเนี่ย ถึงแล้วบอลสิบหกจ๊บ โครมอีกรอบหนึ่ง โอ้โห เยี่ยมจริงๆเลย ลงแป๊บ ไม่ไหวละ เกือบพังรถ นี่ถ้ามันไม่เสียตังค์เหมือนเกมก่อน เกม theft simulator นะ เสียตังค่าชนเนี่ย โอเค เข้าไป จุ๊บฟับ เมื่อกี้ตำรวจอะไร มีดาวด้วย <laughs> ติดดาวอยู่
You're Jack.
แกคือแจ็คสินะ
I know by that look in your eye.
เห็นตาก็รู้แล้วล่ะ
You got that face like you're looking for stacks.
ทำหน้ายังกับ กำลังมองหาสแต็กอยู่นะ
Yeah, I know who sent you.
ฉันรู้ว่าใครส่งแกมา
So here's the deal.
นี่คือ สัญญา
I need me a thief.
ฉันต้องการโจรน่ะ
A better one who doesn't sound like a hobo flipping over a trash can every time he goes around the back.
เอาแบบเก่งๆ หน่อยอ่ะไม่ใช่กระจอก กระจอกอ่ะ
Listen up, 'cause I got you a job already.
ฟังนะ ฉันมีงานให้แก ทำ
Some shit for brains up in that there trailer park stole my bike.
มันมีคนนึง ไป ขโมย chopper ฉันไปอ่ะ
It's a chopper. Go steal it back for me.
ไปขโมยกลับมาที
And don't get shot,
อย่าโดนยิงล่ะ
'cause I don't want no bullet holes on my chopper.
ไม่อยากให้มีรอยกระสุนในมอเตอร์ไซค์ฉันอะ <laughs> รอยกระสุนเหรอ เฮ้ย คิดว่าใครเป็นใครเหรอจะโดนกระสุนยิงได้อะ แต่นี่คืออะไรเนี่ย คุยได้ปะคุยได้ ต้องการอะไร ไม่มีเสียงไม่มีเสียงซะด้วย เงียบเชียว ลด ลดดาวได้นะ เออ โทนดาวรีฮิตลดดาวได้นะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยต้องการแล้วค่อยมาใช้งานมันนะ โอเค ให้ไปที่บ้านของเบรนเปล่า ไม่แน่ใจ ขึ้นรถ ให้ไปที่ เอ่อ เออไม่รู้ตามแบบไปแล้วกัน <laughs> ตามแบบไปเรื่อยๆ โอ้หนึ่งโครม เยี่ยมจริงๆ โอ้ย เกือบหนึ่งโครมแล้ว <laughs> เกือบจะอีกโครมหนึ่ง นอนได้นะ เพื่อข้ามเวลาไปเวลาที่ไม่มีที่เราต้องข้ามไปเวลาที่เราต้องการนะ โอเค โอ้ยอีกหนึ่งโครม เยี่ยมจริงๆ ลงชิบฟับ ต้องไป เอ่อ mark โจบ๊อบก่อนนะ ว่าอยู่ตรงไหนนะ โอเค มาตรงนี้ แล้วก็ให้คลิกเมาส์ขวาไปตรงนู้น ซูม ชิบฟับ mark โอเค ให้เราตอนมืด และให้นอนอยู่ในรถ โอเค ตามนั้น โอเค นอน sleep โอ้โห เลือกเราได้เลยเหรอเป็นชั่วโมงชั่วโมงนี้เลยเหรอเนี่ย สุดยอด เออเดี๋ยว ข้างก่อนมันก็ไปงี้แล้วนี่หว่า ถ้าให้เดาก็น่าจะสักเที่ยงคืนแล้วกันเนาะ โอเค เอามา เปลี่ยนเสื้อผ้าซะ ชุดคือเบน ชุดย่องเบา ใส่สิ ใส่ยัง ยังดีวะ ใส่ไงวะ เอ่อชุดนี้ไม่ชุดนี้แหละชุดนี้ ถูกแล้ว โอ้โห <laughs> คนเป็นโจรโอ้โห ความน่าสงสัยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าใส่ไปเดินในเมืองนี่โอ้โหโดนจับแน่นอนอ่ะ มี buff ด้วยไหม buff แบบเอออัปเกรด stat เรียนรู้ได้ใช้ตังค์ ตังค์นี่หาจากไหนวะ <laughs> ช่างเถอะไว้ก่อนแล้วกัน ว่าในอนาคตนะ ตอนนี้ต้อง โดดเข้าไป ปั๊บ ไปที่โรงเก็บรถนั่นเองเขาย่องไป จึ๊บปั๊บ มาตัวนี้โอเคถึง ปลอดภัย
I guess I should steal something while I'm here.
สมบัติต้องเก็บของบางอย่างกลับไปด้วยนะ ได้เลยเดี๋ยวเหมา เอ๊ะนั่นใครน่ะ อย่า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 หันมาอย่าหันมาเฮ้ยไปหันมา เกือบไปได้อยู่ อย่าเล่นอย่างนี้สิพี่เสียวนะเงินเอามาเดี๋ยวเงินนี้มันเอามาอัปเกรดได้เลยป่าวะ คอสหนึ่งเรียนรู้ไม่ได้ มันใช้อันนี้เนี่ยก็เรียนรู้ใช่ป่ะเนี่ยถ้าเกิดผมอยากได้ อันนี้ เรียนรู้ไม่ได้เพราะว่าต้องการ skill point skill point skill point หาจากไหนวะอันนี้ใช่ไหม ต้องเอาของไปขายเพื่อเอา skill point มาแลกโอ้โอเคมีอะไรหยิบได้บ้างอ่าโอเคหยิบมาหยิบมาทั้งหมดมีหยิบได้หยิบมา หยิบมาเออดีหยิบมาเยอะ กระทะอีกแล้ว อ๋อถ้าเกิดอยู่ใกล้แสงมันจะขึ้นอย่างนี้เลยครับว่าแสงแบบเต็มที่นะ ขึ้นให้ให้รู้กันเลยก็ดีง่ายดีห้องน้ำไม่ได้หยิบบ้าง ห้องน้ำมีอันนี้หยิบได้เงินโอเค ในส้วมเป็นอะไรไหมในถังอาบในส้วมซ่อนอะไรไว้เปล่าไม่มีโอเค <laughs> หมดแล้วโอเคออกไม่ได้ เออลืมดูไปลืมไปว่ามีคนอยู่ตรงนั้นด้วยเกลือไป ว่าแต่เข้าไปในบ้านนั้นได้ป่าวะจะตายไหม <laughs> ตายได้เลยอะ เพราะว่าอย่านะฮะอย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดีหรอก ไปที่คอนเทนเนอร์นะอ่ะปิดอยู่ฮะออกไปแล้วกัน อ๋อ พอปิดสภาพแล้วมันจะเดินเบาลงนะฮะเสียงเสียงเดินมันเงียบเลยอะแบบหมดเลยเสียงเดินอะ หายหมดเลยอะข้างก่อนมันจะมีเสียงครึ่งหนึ่งอะ พอเดินก็จะประมาณเนี้ยพอวิ่งก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคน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 ไม่เห็นไม่ทันได้มองเมื่อกี้วิ่งสะเพลิน <laughs> วิ่งสะเพลินเลยเมื่อกี้นี้กำลังทดสอบเสียงวิ่งอยู่ลืมไป <laughs> มองไม่เห็นได้ไงวะ เมื่อกี้นี้เจอเอามาแล้วเจอหน้าแล้วนะ โอเคไปที่คอนเทนเนอร์เอาแกเอาแกเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้เอาแล้วตัวนี้เสียงเดินเต็มที่เลยเสียงอ๋อหรือว่ามันคือการตรวจจับหรือว่าอะไรวะอ๋อคงคงเป็นแสงนะถูกแล้วแสงนะฮะไม่มีอะไร โห สภาพ
I won't be driving this off into the sunset.
ฉันคงขับนี่หนีไปไม่ได้แล้วแหละ
Better go tell Stacks his bike is a pile.
คงต้องมาบอกสแต็กแล้วว่า มอเตอร์ไซค์ของแกโดนชำแหละไปแล้ว แบบเละ ให้กลับไปที่รถ พร้อมกับเสื้อผ้าใหม่ซะ โอเคได้เลย นี่คือเข้าไปแล้วเนาะ โอเค ตอนนี้เข้าไปได้เนาะ เพราะว่ามีไอ้แม่นั้นอยู่ ปิดผ้าม่านด้วย อ๋อ ล่างซ้ายไม่บอกนะว่ามีของเต็มหรือยัง ก็ดี เฮ้ย ทำอะไร เฮ้ย ทำอะไร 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 จะได้อย่างงี้สิพี่เสียวนะ อย่าทำอย่างนั้น ได้มั้ง ไม่ได้ตายนะ เออเออแสงออกเต็มที่เลยดีกว่า ไม่ได้ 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 ต้องรอมานั่งก่อนนะ โอเค ปลอดภัย ไปได้ จุดนี้คือ เออ ชิบหายแล้วโดน stop stop แล้ว stop แล้ว stop แล้ว ชิบหายแล้วตาย โดด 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 stop แล้ว ตาย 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 มันเล่นตำรวจได้เลย ชิบหายแล้วตำรวจวงแดงแล้ว ตำรวจมาแล้วเล่นตำรวจแล้ว ชิบหายแล้ว วิ่งเร็วซิ่งให้ไวเลย เร็ว เร็วจะชนแล้วเร็ว ซิ่งเร็วซิ่งเร็วซิ่งเร็ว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  ผมเป็นมือการเป็นโจรอ่อนลงไปเยอะด้วยแหละแค่นี้จะต้องต้องรีบซิ่งหนีอย่างไว โอเค ถึงแล้วปลอดภัยดีนะ โอเค วันนี้สแต็ก พอดีว่าตอนนี้ ฉันโดนตำล่าอยู่นะสแต็กช่วยด้วย เอออะไรอ่ะ อ๋อคุณเบลออกนะได้ F F เลยเหรอ เฮ้ยจะถูกไปไหนเปล่า F เลยเหรอโอเคของปกตินะ โดนเล่นตลอดอย่างงี้เขาต้อง F แหละ โอเค เขาจะได้อยู่ นี่อะไรอ่ะ โอ้อะไรอ่ะ pawn shop อ๋อ pawn shop นะฮะ ไว้ก่อนแล้วกัน แต่ไปคุยคุยก่อน ไป มาวันนี้สแต็กพอดีมีข่าวแล้วจะบอกอะ
How you doing?
เป็นไงมั่ง อ้าว
How you doing?
ตอบไม่ได้เลย ตอบไงอะ <laughs> อ้าว ตอบไงอะ How you doing เอ้าแล้วไงอะ อ๋อลืมเปลี่ยนเสื้อผ้า โอเคลืมเปลี่ยนชุดมันก็เลยไปอย่างงี้นะจำไม่ได้ <laughs> จำจำไม่ได้เลยเหรอ เปลี่ยนชุด โอเค ให้กลับไปที่บาร์หกหกอ้าว ถึงแล้วเว้ย <laughs> ถึงบาร์หกแล้ว อ้อเยี่ยมเลย พอไปชุดนี้เขาได้สงสัยเหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็ดี
Doing?
<laughs> หาอยู่ด้วยอีกแล้ว ฉันไม่ขอจะบอกนะ
Son of a
มอไซค์เนี่ยโดนแฉลบไปแล้วอ่ะ
bitch.
บ้า เอ้ย
I can't have my bike.
ถึงฉันจะไม่ได้มอไซค์คืน แต่ฉันต้องการความยุติธรรม ได้เลย
Go steal me whatever.
ไปขโมยของมัน มา
You get me from them the fair market value of my bike.
เอาเลยก็ ได้ที่ทำให้ราคามันเท่ากับมอไซค์ฉันอะ
Oh, and break something while you're there.
โอ้ แล้วก็พัง ของมาเลยนะ ได้เลย easy you can sell your loot at the pawn shop โอเค ห้องนี้เลย ฉันจำได้ pawn shop นี่ไง มา มีของมาขายนะพี่ ทุกอย่างเลยขาย นี่แหละ hammer ใช้สำหรับการพังของได้นะ น่าสนใจซื้อมาเยี่ยมสามสิบเหรียญนะได้สี่สิบห้าโอเค ได้อยู่เอ่อไงต่อ ให้ไปที่ไม่ ให้ไปขโมยมอเตอร์ไซค์มัน กลับมาเออโอเคไปโอ้ยเสาไฟ กิกะได้ไหมเสาไฟน่าทนได้ไหม ลงไปดิเกะกะวะ โอเคยอมแพ้ละไม่เอาก็ได้ <laughs> แข็งจริงเอ้ยชนเรายอมแพ้ยอมแพ้ยอมแล้วยอมแล้วอย่าอย่าอย่ายอมแล้วยอมแล้ว <laughs> ดิฟช่วยไม่ดิฟเลยวะ <laughs> ไม่เห็นดิฟเลย ข้ากลับมาอีกครั้งแล้วพร้อมกับครั้งนี้ ฝีมือเต็มร้อยแล้วมีค้อนแล้วด้วยมา <laughs> มีแว่นด้วยโคตรเท่ เปลี่ยนชุดก่อนชุดโจรปล้นโอเค ไปขโมยมอเตอร์ไซค์คืนเอ่อเครื่องมือให้สามารถ interact ได้ เอ่อ อันนี้คืออะไรเนี่ย เอ่อ อะไรเยอะเยอะแยะหมดเลยเอาว่าช่างเถอะไม่มีอะไรมากนะ เวลาล่ะดูยังไงวะ เวลาดูยังไงลืมไปแล้วอะ กลางคืนใช่ไหม จะตอนคืนนะเป็นตอนคืนแล้วกัน ผมจำไม่ได้ว่าตอนไหนเวลาไหนแล้วว่าจะถูกต้องนะเดี๋ยวเอาเพราะกลางคืนแล้วกัน พอดีว่าตอนนี้เสียงอาจจะรวนๆนะเพราะว่าผมอัดมาตอนนี้ครึ่งชั่วโมงแล้ว ฝีมือมันก็เลย คอมันเริ่มมีปัญหานิดนึงนะถ้าเกิดว่าอัดนานนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละมันจะเริ่มรวนนะแล้วมันจะเริ่มเครียดแล้วมันก็จะพังใช่คลิปมันจะรวนแล้วคนหยุดเลยวะ <laughs> part หน้าเลยวะเนี่ยพอเริ่มไม่ไหวแล้วเสียงเริ่มเพี้ยนแล้วนะเริ่มรวนแล้วอัดมานานเกินไป น้ำลายเดียวมันละพอ part หน้ากันนะ part อื่นแล้วกัน part นี้ เสียงไม่ค่อยดีละเดี๋ยวมันจะทำให้คลิปมันด้อยคุณภาพลงนะ โอเคอย่าลืมจะลงไปด้านล่างแล้วไปกดไลค์กดติดตามหน่อยนะก็ฝากกดทีนะโอเค ไว้เจอกันแบบ part หน้านะทุกคนอย่าลืมกันนะฮะ bye จ้า
Legends never die.